สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ T-Pop Stage Show ครับเวทีที่จะเปิดกว้างนะครับให้กับวงการเพลงป๊อปไทยและศิลปินจากหลากหลายค่ายมาโชว์
และในทุกสัปดาห์นะคะ เราจะมีการประกาศอันดับและรางวัลจาก T-POP Weekly Chart ค่ะ จากการรวบรวมคะแนนของทั้ง 3 ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอสตรีมมิ่งค่ะ การฟัง music streaming และการโหวตที่ T-POP Application นะคะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมทาง Spotify Music Streaming App นะคะ ที่เขามีทั้งเพลงไทย แล้วก็เพลง International ให้เราได้เลือกฟังฟรีเนี่ย รวมถึงตอนนี้นะคะ ทาง Spotify เองเขามีแคมเปญสุดฟินด้วยนะคะสำหรับสร้างพื้นที่ให้แฟนคลับและศิลปินได้มีโมเมนต์ feel มันใช่มาแนะนำกันด้วย เรามี VTR มาให้ได้ชมกัน ไปชมกันค่ะ โห คือจะบอกนะเซนว่าแคมเปญนี้เนี่ยนะคะ ชื่อว่า Spotify Magic Call ค่ะ feel มันใช่ฟังเมื่อไหร่ก็ Spotify นะคะ โดยเขาได้มีการประกาศแคมเปญกิจกรรมไปแล้วทางโซเชียลมีเดียของ T-POP Stage ของเราไปเรียบร้อยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่ง Atlas ค่ะ เป็นศิลปินกลุ่มแรกเลยที่เขามาสร้างโมเมนต์ feel ที่ใช่นะคะ ตอนนี้เราได้รายชื่อ Lucky Fan ทั้งหมด 24 ท่านมาแล้ว ยังไงขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แฟนๆ ก็อย่าลืมไปเช็ครายชื่อ แล้วก็รีบเข้าไปยืนยันสิทธิ์กันนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียของ T-POP Stage หรือว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียของ Spotify ก็ได้ค่ะ
และวันนี้ครับพี่ดาว line up ของเรานะครับใน
ค่ะ
T-Pop Stage Show ของเราเนี่ยจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผมเริ่มกันเลยนะครับที่โชว์ของศิลปินดูโอนะครับจากค่าย
มาก
Small Room นะครับผมอย่างเดฟนะครับผมตอนนี้เดฟพร้อมแล้วพี่ดาวพร้อมไหมครับ
โอเคพร้อมมาก
ถ้าพร้อมแล้ว T-Pop Stage Let's show และนี่คือเดฟ
Let's show
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ให้แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
สวัสดีครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
พวกเราวงเดฟครับ ผมเบนซ์ครับ
ครับ
ร้องนำแล้วก็เล่นกีตาร์ครับ
อ่า
ครับผมผมลุกนะครับ
ค่ะ
เล่นคีย์บอร์ดแล้วก็ synth ครับผม
เรียกว่าเขาเป็นศิลปินดูโอป๊อปนะคะ จากค่าย Small Room มาร่วมงานกับค่ายนี้ได้ยังไงคะ
ครับ อืม
ก็เริ่มจากว่ามีพี่ที่รู้จักครับทำงานอยู่ ช่วงนั้น Small Room ก็คือไม่ได้รับวงใหม่ ๆ มา
ครับ
หลายหลายปีแล้ว
ใช่เหมือนกำลังแบบจะหาวงที่เป็นแบบว่า new gen เข้ามา
ครับ
แล้วเขาเห็นเราจากที่ไหนอ่ะ
อืมใช่
ก็เป็นพี่ที่ทำงานที่นั่นแหละครับ เหมือนกับเปิดเพลงเรา
ครับ
แนะนำกันไป
ขาย
เปิด
อ่
ใช่ใช่
เพลงแนะนำพี่ลุงเจ้าของ
า
อะไรอย่างนั้น
ค่ายไปครับ
อ่า
ซึ่งเพลงที่โชว์ไปมีเพลงอะไรบ้างคะ
ครับ
มีเพลงคงต้องบอกลาแล้วกับเพลงหยุดสักทีครับ
อ่า
สองเพลงนี้อ่ะเดี๋ยวพูด
ใช่ครับ
อ่า
ถึงเพลงแรกก่อนละกัน
ได้ครับ
คอนเซปต์เป็นยังไงบ้าง
คอนเซปต์ของเพลงเป็นที่มายังไงบ้าง
พูดถึงแบบ การที่คนสองคนอยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกอะไรให้กันแหละ เหมือนกับเฉยชา
ครับ
โหเศร้า
แต่ว่าไม่มีใครที่จะกล้าพูดความในใจออกไปอะไรเงี้ยครับ
โอ้จุกอยู่นะอ้าว
ไปเอา inspiration มาจากไหนอ่ะ
ถูกต้อง
หนังแล้วก็คนรอบตัวอะไรเงี้ยครับ
จริงเปล่า
ไม่ใช่ของตัวเองนะ
ใช่ครับไม่ใช่
เรามีพิรุธ
ไม่ใช่ของตัวเอง
เรามีพิรุธนะ
เขารีบปฏิเสธเลยเราไปที่เพลงที่2ดีกว่าชื่อเพลงว่าอะไรเอ่ย
หยุดสักที
สักที
เรา
ก็
ใช่
มีที่มาที่คอนเซปต์ยังไงบ้างครับ
คือหยุดถามสักทีตอนเนี้ย
เอ้ยไม่ใช่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ที่มาและคอนเซปต์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาคอนเซปต์จริงๆหรือคอนเซปต์หลอกๆฮะ
ผมอยากฟังสองอย่างเลยจริงๆกับหลอกๆมันต่างกันยังไง
ถ้าพูดเอาแบบหล่อๆก็เหมือนกับเราคิดถึงคนคนหนึ่งแล้วหยุดไม่ได้ครับกำลังบังคับให้ตัวเองหยุดอยู่
ครับ
หยุดคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋
ครับ
เฮ้ยอันนี้ก็ดีแล้วจริงๆแล้วครับจริง
อ แบบจริงๆอ่ะ
คอนเซปต์จริงๆคือผมติดน้ำอัดลมครับเราเป็นโรคกระเพาะแล้วคุณหมอบอกว่าให้หยุดรับประทานช่วงหนึ่ง
ๆฮะ
ก็คือหยุดสักที
ก็เลยอยากหยุดจะกินสักทีครับแต่เหมือนเนื้อเพลงท่อนแรกร้องว่าไม่มีเธอไม่อยากหายใจทั้งที่ก็รู้ว่าไม่ถึงตายก็คือไม่กินก็ไม่ตายแต่ว่ามันอยากกินอะไรเงี้ยฮะ
อืม
เป็นการเชื่อมโยงได้ดีมากๆอ่ะ
ใช่
เป็นคนที่มี vision อะไรบางอย่างที่แบบสมแล้วที่เป็น
ใช่
artist นะคะ ทุกเพลงที่ปล่อยมาเรียกว่ากระแสดีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ ครับ
MV หรืออะไรก็ตามรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ดีใจมากครับที่แบบว่าปล่อยไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนมีคนฟังมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ครับก็อยากให้ฟังกันต่อไปเรื่อยๆอยู่กันยาวๆนะครับ
ค่ะ เย่
ได้เลยทุกคนฟังแน่นอนจะรับชมรับฟังได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
เพลงก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ Channel Small Room นะครับผม
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ Streaming ทุก Streaming Spotify YouTube Music
อืม
อืม
หรือว่า Apple Music Social Media ก็มี
facebook.com แล้วก็ slash
slash slash
callmedep
เออคอมมิเนเออคอมมิเน
และ callmedep แล้วก็ Instagram ครับแล้ว dev.dev ครับแล้วก็ Twitter เป็น callmedep ครับ
อื
สามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับผมใครที่ชอบแนวของพวกเขากันนะครับผมเอาวันนี้ขอบคุณเดฟมากนะครับ
ม ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณนะ
ับ
ะ
ครับ
โชว์ต่อไปนะครับพบกับซิงเกิลแรกนะครับผมจาก2ศิลปินน้องใหม่นะครับผมน้องพอสและน้องบิวนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้ว T-Pop Stage Let's Show
Let's show และนี่คือพอชและบิวค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะ ต้องให้น้องๆ แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ
บิวนะคะ ธนัชยาค่ะ จากค่าย Kiddo Records ค่ะ
พอชพัทเศษนะครับจาก Kido Record ครับ
นี่คือครั้งแรกของการขึ้นบนเวทีครั้งนี้กับ T-Pop Stage Show รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากครับเมื่อกี้อยู่ข้างล่างโอ้โหย
ตัวสั่น
กิน พูดก่อน
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
ไม่เป็นไร พูดด้วยกันได้
พูดได้คุยด้วยกันได้เลยไม่เป็นไรสบายสบาย
คุยกันได้สบายๆเลยลูก
ตื่นเต้นมากเลยครับ
เออ
เพราะว่าเราจะเห็นแบบ
ขอตื่นเต้นมาก
ศิลปินรุ่นพี่ทั้งหลายมาขึ้นกัน
ครับ
เราไม่คิดว่าอยู่ดีวันหนึ่งจะได้มาขึ้นแล้วอะก็เลยแบบตื่นเต้นมาก
เอาบิวบ้างล่ะ
ก็ เวทีนี้แบบเป็นเหมือนความฝันเลยที่แบบจะได้ขึ้นมา
เป็นความฝันเลย
แล้วก็แบบโชคดีมากที่ได้รับโอกาสได้ขึ้นมาขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ๋อ ทั้งสองคนร้องเพลงอะไรกันไปบ้าง
ค่ะ
เมื่อกี้ก็เป็นชื่อเพลงบรรเทาครับ เป็นซิงเกิลแรกของพอสครับ
บรรเทา อ๋อแล้วบรรเทาเนี่ยมีคอนเซปต์ยังไงบ้างครับพอส
อืม
รวมๆมันก็คืออยู่ในประโยคแรกของท่อนฮุกนะครับ มันพูดว่าที่เจ็บจากเขาฉันพอจะบรรเทาได้บ้างไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ โอ้ย
ใช่
คนนี้ดีกว่าผมแอบรู้มาด้วยว่าเขาก็ไม่ธรรมดา
น้องบิว
น้องบิวยังไงบ้าง ร้องเพลงอะไรครับเมื่อกี้
ก็ชื่อเพลงว่าไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ จริงๆก็ตามชื่อเพลงเลย
ไม่ไกลไม่ไกล
แค่ขอได้รักเขาโดยที่ไม่ได้หวังว่าเขาจะมารักเรากลับด้วยซ้ำค่ะ
ครับ ซิงเกิลใหม่ครับซิงเกิลใหม่
เราจะมีโอกาสได้เห็นกันช่วงไหนยังไงบ้าง
เราจะได้เห็นเมื่อไหร่จะเป็นแนวไหนครับ
ก็ซิงเกิลต่อไปนะคะ จะต่างจากแนวแรกที่ปล่อยออกไปนะคะ
ครับ
เพราะว่าจะมีความแบบมีจังหวะขึ้นมาหน่อย อาจจะมีท่าเต้นอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ต้องรอติดตามค่ะ
ของพอดก็ใบแค่ว่าใกล้ๆเร็วๆนี้แล้วกันครับ
จะติดตามผลงานหรือฟังเพลงทางช่องทางไหนบ้างครับ
สามารถติดตามได้หลาย ๆ ช่องทางทั้ง IG อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ชื่อว่าธนัชยาบิวค่ะ แล้วก็ฝากเพลงไม่ใกล้ไม่ไกลด้วยนะคะ สามารถดูได้ที่ช่อง Kiddo Records ค่ะ
คร
แล้วพอแล้วครับ
ับพอแล้วครับ
ครับก็ฝากซิงเกิลแรกของพอดด้วยครับ เพลงบรรเทานะครับ ก็ฟังได้ที่ช่อง YouTube Kiddo Record เหมือนกัน
โอเคครับ
ก็ฝากบิวแล้วก็พอสด้วยนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยทั้งสองคนนะคะ
นะครับผมขอบคุณนะครับทั้งสองคนเลยนะครับทั้งพอสทั้งบิวเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และช่วงหน้านะคะ คุณผู้ชมต้องติดตามชมกันเลย เพราะว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์สุดน่ารักจากน้องสาวของพวกเรานะคะ น้องมุกวรณิตนั่นเอง แล้วก็รวมถึงซิงเกิลแรกจาก Mini Minx ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ
ครับ
T-Pop Weekly Chart อันดับที่ 23 จนถึงอันดับที่ 14 จะเป็นเพลงอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ และนี่คือมุกวรณิตค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โหน่ารักมากอ่ะ
ต้องถามก่อน
โชว์ของเขา
นี่คือครั้งแรกของ T-Pop Stage หรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะนี่แบบ
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากๆทุกคนแล้วก็มีการแบบซักซ้อมกันมาเยอะเหมือนกัน
เพลงที่เพิ่งจบไปนะครับผมกับเพลงที่ชื่อว่าสมัยนี้เขาไม่แอบรัก
เพลงสมัยนี้เขาไม่แอบรักก็คือเนื้อหามันก็คือเหมือนแบบว่า เดี๋ยวนี้คือมันไม่ต้องแอบรักกันแล้ว
เอ
ครับ
ไม่ต้องมาแบบค่อยๆแบบส่งสายตาอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่เก็ตถ้าไม่ทักมาบอกก็จะรู้ได้ยังไงอะไรอย่าง
อ มัน
อ๋อ
งี้
ยุคใหม่แล้วสาวบอกเลยชอบใครก็
ถูกต้อง
ใช
บอก
บอกไป่เลย
พูดถึงเรื่อง MV ดีกว่า MV ออกมาสีสันสดใสมากน่ารัก
ค่ะ
ครับ
มาก ใน MV เรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะ
ใน MV ก็จริงๆจะเป็นเรื่องราวในละครคือนับดาวค่ะแล้วก็เป็น lip sync ของเรารวมถึงท่าเต้น TikTok
น่ารักมากเอางี้ดีกว่าไหนๆก็มาแล้วสอนหน่อยดีกว่าครับท่าเต้น
เออ
TikTok ยังไง
ถ้าจะเป็นอย่างนี้นะคะสมัยนี้เขาไม่แอบรักถ้าเธอไม่ทักใครจะเข้าใจตึงตึงเอาแค่นี้ก่อนก็ได้
อ่า
ประมาณนี้ประมาณนี้จริงๆมีแบบน่ารักทั้งแบบชุดเต้นเลยนะ
เออ
เออ
จริงๆอยากให้ทุกคนไปเต้นผมแอบเต้นแล้วรับชมรับฟังได้ทางช่องทางไหนบ้างครับพี่มุก
ค่ะ ก็ฟังได้ทุกๆช่องทางนะคะแล้วก็ รวมถึงอยากให้ช่วยกันเล่น challenge ใน TikTok ด้วยถ้าน่ารักมากนะคะก็ไปเล่นกัน
ครับ
#สมัยนี้เขาไม่แอบรักค่ะ
เย
ไปเล่นกัน้ได้นะครับผมก็ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่มุกวันอาทิตย์มาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับ
ค่ะ
คุณมุกวรณิตค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณค่ะคุณดาวขอบคุณค่ะคุณเซน
โชว์ต่อไปนะคะ เราจะได้พบกับซิงเกิลเดบิวต์นะคะ จากสาวมินนี่มิงส์ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยกับ T-Pop Stage Let's Show
Let's show!
และนี่คือ Mini Minx ค่ะสวัสดีค่ะเปรี้ยวมากถูกใจมาก
สวัสดีครับ ถูกต้อง จริงๆแซ่บไฟลุกเลย
ใช่นี่คือครั้งแรกบน
นะครับ
T-POP Stage Show ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างได้มาเยือนเวทีของเรา
เออ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยใช่
นิดหน่อยนิด
ใช่
ไหม
หน่อย
เออ
สนุกค่ะ
สนุกมากกว่านี่คือเป็นซิงเกิลเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวนะคะ
ใช่
คนแรกของค่าย
ครับ
New Wave Entertainment ด้วย ซึ่งเขาอยู่ภายใต้การดูแลของ Hype Train Group รู้สึกยังไงบ้างได้เดบิวต์แล้ว
ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ สักทีค่ะ
พอมาอยู่ในค่ายนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเราได้เห็นรุ่นพี่ก่อนแล้วพอเราได้เดบิวต์ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ดีใจที่ได้เดบิวต์แล้ว แล้วก็เห็นรุ่นพี่ทำมาเยอะแยะ ก็อุ๊ยอยากทำบ้างก็ดีใจค่ะใช่
อืม ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้มายืนอยู่บนเวทีเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วด้วยนะ
แบบนี้อยากถามเลยเอาเพลงที่เพิ่งจบไปชื่ออะไรครับ
อ่า
ชื่อว่า Lies
ที่มาและคอนเซปต์ของเพลงนี้มีที่มายังไงบ้างครับ
ก็ Lies จะเป็นเพลงที่fierce หน่อย แล้วก็
ครับ
อืม
savage อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็
อืม
MV นะคะ ก็จะเพราะว่าเพลงมันเกี่ยวกับเรื่องโกหกเนาะ
อืม
ก็จะเป็นดุดุเท่ๆหน่อยใช่ค่ะ
ดูดุเหมือนกัน MV เป็นดุดุ
เพลงนี้เราได้มีส่วนร่วมในการทำอะไรกับเพลงบ้างคะ
ตอนแรกหนูก็เริ่มจากแต่งเพลงก่อนค่ะแล้วก็มี
ครับ
อู้
พี่เบนบิซี่กับพี่ป้านวงลัสมา
อ๋อ
อ่า
ช่วยเหมือนตบเกาเพลงให้มันเพราะแล้วก็ให้คำมันลงตัวค่ะ
อ๋อถ้าอยากรับชมรับฟังเพลงนี้รับชมได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
อืม
ก็ถ้าอยากฟังเพลง Lies นะคะ ก็สามารถฟังได้ที่ all streaming platforms เลยค่ะ หรือว่าถ้าอยากดู MV ก็ได้ที่ YouTube Hype Train Group นะคะ แต่ถ้าอยากติดตาม ไลฟ์สไตล์หนูหรือว่าข่าวสารก็ได้ที่ Instagram Mini Minx กับ Instagram ของ New Wave Entertainment แล้วก็ฝาก Lies Challenge ใน TikTok ด้วยค่ะ
เนี่ยเรียกว่าครบถ้วนทุกอย่างเลยค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับผมขอบคุณมินิมิงมากนะคร
ขอบัคุณนะค
บขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ับ
ช่วงหน้านะคะ คุณผู้ชมจะได้พบกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากเจ้านาย แล้วก็สาวๆ วง 4EVE ด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ T-POP Weekly Chart ของเราค่ะ อันดับที่ 13 จนถึงอันดับที่ 4 จะเป็นเพลงอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
และนี่คือเจ้านายสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
ต้องบอกเลยว่าลุคใหม่ลุคเนี้ยโตขึ้นเยอะมาก
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็อยากจะขยับขยายให้ได้เห็นแบบว่ามุมมองของแบบว่ามุมเราในต่างๆ หลาย ๆ มุมที
อืมอื่ม
ก็มีอยู่ในข้างในอะไรเงี้ยครับ รอบนี้ก็มาเต้นให้ดูบ้าง
ที่มาและคอนเซปต์ของเพลงนี้ยังไงบ้างครับเจ้านาย
จริง ๆ เพลงนี้เสร็จตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วครับ
เฮ้ย
แล้วก็
สงกรานต์ปีที่แล้ว
จริง ๆ อยากจะปล่อยมากให้มันคือในช่วงสงกรานต์แต่ปรากฏเราเจอโควิดเราก็เลยเลื่อนมา
อ่า ค่ะ
ซึ่งเพลงนี้ก็เขียนร่วมกับพี่เป้วงไม้ครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าพี่เป้ก็เป็นคนที่เขียนคาบเกี่ยวระหว่างสองยุคได้ดีมากๆคำลงวรรณยุกต์อะไรตามที่เราต้องการ
อ่า เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเขาสามารถทำให้เพลงนี้มัน เป็นสิ่งที่เราได้ยินกันทุกวันนี้ได้
แล้วคือเราได้เห็นเขาเต้นแบบเต้นจริงๆ เต้นเต็มตัว
เออ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ใน MV อ่ะ
ถูกต้อง MV ของคุณยังไงบ้างอ่ะ
ว้าว
MV ทำร่วมกับพี่เน็ตครับ Director เน็ต
ครับ
อ่า
อีกแล้ว สายฮิปฮอปของเราแล้วก็ ได้พี่นิ้งชัญญาแมคลอรี่มาเล่นเป็นนางเอกให้
ครับ
ซึ่งเขาก็ต้องเต้นใน MV ด้วย
ก็ต้องเต้นนิดหน่อยซ้อมกันประมาณ5วันครับ
โอ
5วัน
สนุกมากสนุกมาก
้
กระแสตอบรับดีมากเป็นยังไงบ้างได้ดูกระแสไหม
เอาดูครับดูแล้วก็ happy แล้วก็พยายามคิดอยู่เรื่อยๆว่าเราจะยื่นอะไรให้พวกเขาได้ดูกันแล้วก็สนุกสนานกันตามนั้นเพราะว่าเนี่ยเราพ้นช่วงโควิดมาผมก็รู้สึกว่างานเริ่มกลับมาแล้วทุกคนพร้อม
ครับ
กระโดดโลดเต้นกันอย่างเต็มที่
ซิงเกิลนี้มาแบบหนุ่มแพรวๆแล้วซิงเกิลต่อไปนะครับ
ซิงเกิลต่อไปตอนนี้กำลังชั่งน้ำหนักอยู่กับทีมงานอยู่ครับว่าเราจะมาแบบว่าช้าๆเท่ๆหรือว่าเราจะเร็วต่อไปดีกว่าแล้วก็ตอนนี้คิดอยู่อาจจะอีกสัก2เพลงครับอาจจะอีกสัก2เพลงปีนี้
ครับ
หายคิดถึงเลยเอาให้หายคิดถึงนะคะ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ถึงเวลาฝากผลงานแล้วครับเจ้านาย
ครับผม ฝากด้วยนะครับผมเพลงวิงนะครับแล้วก็ทางผมกับค่าย JMD ก็กำลังจะทำวิงทัวร์ 2022 ขึ้นมาแจกบัตรกันภายในเดือนสิงหานี้ก็อย่าลืมติดตามกันทุกๆช่องทางของผมนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวติดตามกันได้กับ Wing Tour 2022 นะคะโอเค
แน่นอน ซึ่งเพลงนี้ฟังได้ทุกช่องทางใช่ไหมครับทุกสตรีมมิ่งเลย
ฟังได้แล้วครับทุกช่องทางทุกสตรีมมิ่งแล้วก็ MV ลองไปดูกันได้ที่ YouTube JMD Channel ครับ
นะครับนี่ขอบคุณเจ้านายมากเลยนะครับ
ขอบคุณพี่เจนครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากๆค่ะขอบคุณครับส่วนโชว์ต่อไปนะคะเราจะได้พบกันกับซิงเกิลล่าสุดจากสาวๆวง
เจ้านายครับ
4EVE พร้อมหรือยังคะเซน
พร้อมแล้วครับพี่ดาว
คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเจอกันเลยกับ T-POP Stage Let's Show
Let's show
และนี่คือ 4EVE ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบอกก่อนโชว์เมื่อกี้คือแบบผมว้าวมากนะ
ปังปะล่าปังปะล่า
แอบไปดู MV มาก่อน ในเวอร์ชัน MV ไม่มีภาษาไทยเลยนะ
ใช่วันนี้เป็นวันพิเศษที่แบบว่ามีภาษาไทยเพิ่มมา
คือพิเศษมากโชว์มีภาษาไทยมาด้วยและพิเศษยิ่งกว่านี่เป็นก้าวโกอินเตอร์ของน้องๆผมบอกเลยถ้าเราชมด้วยคำพูดเนี่ยมันจะดูน้อยไป
ใช่แล้ว ต้องทำยังไงต้องทำยังไง
ผมอยากมองกล้องผมอยากบอกว่า 4EVE คือเลิศ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
เซนทำแบบนี้พี่ก็คือหายไปจากเวทีเลยนะพี่งงเลยว่าเขาทำอะไรของเขาได้มาจากไหน
พี่ผมโชว์เก็บเวทีอยู่ครับ <laughs> ตอนจบของน้องๆ
ตามนั้นเลยก็คือปังแบบนั้นเลยเดี๋ยวถามความรู้สึกกันนิดนึงมาเวที
ใช่
T-POP หลายครั้งเหมือนกันครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
อบอุ่นเหมือนเดิมกลับมาเยี่ยม T-Pop แล้วก็ happy ทุกครั้งค่ะก็ดีใจที่ได้แบบมา perform บน T-Pop Stage ค่ะ
ครับ
ก็ยังสนุกอยู่ทุกครั้งแล้วก็อยากมาอีกเรื่อยๆเลยค่ะ
แฟนๆฝากพี่มาอยากให้น้องๆอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าชื่อเพลงของเราเนี่ยต้องออกเสียงยังไงถึงจะถูกต้อง
Belcha
มันแปลว่าอะไรลูก
มันแปลว่าอะไรเอ่ย
คือมันเป็นคำแสลงมาจากคำว่า about you ค่ะ แต่ว่าแบบว่าถ้า about you มันแบบธรรมดาเกินไปเราก็เลยรวบกลายเป็น Belcha
และเพลงเบลชานี่คือถือว่าเป็นเพลงภาษาอังกฤษเพลงแรกเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมอะกับการแบบออกเป็นเพลงภาษาอังกฤษครั้งแรกอะ
คือก่อนหน้านี้ 4EVE มีเพลงอังกฤษค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่อังกฤษล้วนก็คือเพลง Forever แต่ว่าเพลงนี้เบลชานะคะจะเป็นเพลงสากลเพลงแรกเลย ตอนได้รับเนื้อมารู้สึกสนุกมาก เพราะว่าเป็นเพลง
รู้สึกอะไรนะ
รู้สึกสนุกมากเลย
พูดไทยไม่ชัดเลย
ใช่ตั้งแต่ฟังเพลงนี้พูดไทยไม่ได้เลย
พอพี่ฟังน้องๆพี่ก็รู้สึกสนุกมากเหมือนกัน
รู้สึกสนุกแล้วเพลงนี้คอนเซปต์เป็นยังไงบ้างที่มาคืออะไรเอ่ย
ที่มา มันเหมือนเป็นเพลงที่เล่าเกี่ยวกับการที่เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยทุ่มเทความรักให้กับผู้ชายสักคนแล้วเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้สิ่งที่ดีกลับมา มันไม่ทำให้เรามีความสุขขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเราหันกลับมารักตัวเองดีกว่า ใช่
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้เป็นแบบ
ใช่ค่ะ
girl power นะรักตัวเอง
ใช่ girl power
คือทุกเพลงที่4EVE ปล่อยออกมาเนี่ยกระแสตอบรับดีมาก เพลงนี้แหละครับ น้องๆ ได้ดู feedback บ้างไหม
feedback เกินคาดมากๆเลยค่ะ
อาจจะเพราะว่ามันเป็นเพลงสากลด้วย
ครับ
จะมีคอมเมนต์ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็แบบดีใจมากที่แบบมีชาวต่างชาติมีแบบคนต่างประเทศเข้ามาแบบชื่นชมผลงานของพวกเราค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่า
ค่ะ
เราวันนี้เราพิเศษใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็วันนี้นะคะอย่างที่พวกพี่บอกไปว่าพวกเราเนี่ยมีท่อนเพลงภาษาไทยแทรกเข้ามา ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์เลยแฟนๆ ไม่เคยได้ยินมาก่อน T-Pop Stage Show เป็นที่แรกที่เราเอามาโชว์เลยค่ะ ซึ่งความจริงแล้วเรานั้นมีทั้งเพลงเตรียมไว้ให้ทุกคนค่ะ
อย่าบอกนะ เร็วๆนี้ผู้ชมแฟนคลับ4EVE จะได้ฟังเวอร์ชันไทย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่พรุ่งนี้
วันที่ 24 นะคะ เวลา 11 โมงนะคะ เราจะปล่อยเพลงไทยเต็มเวอร์ชั่น ใช่ ซึ่งจะปล่อยทางช่องทาง YouTube ของพวกเรานะคะ แล้วก็สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสุดท้ายให้น้องๆ 4EVE ฝากผลงานกับเพื่อนๆได้เลยค่ะ
ก็ฝากเพลงเบลชานะคะ สามารถดู MV พวกเราได้ทางช่อง YouTube 4EVE นะคะ แล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ได้ค่ะ ฝากกันเยอะๆด้วยนะ
เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณน้องๆ 4EVE มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ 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 อย่างที่บอกนะคะน้องๆ ก็คือไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะคะ โชว์วันนี้ก็คือสนุกสนานมากๆเลย แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่จุใจนะคะ หรือว่าคิดถึง moment feel ที่ใช่บนเวทีแบบนี้นะคะ แค่เข้าไปที่ T-POP Now Playlist จาก Spotify ค่ะ ที่เขารวบรวมเพลงของโชว์สุดพิเศษในวันนี้เอาไว้ให้ด้วยนะคะ feel มันใช่ฟังเมื่อไหร่ก็ Spotify ค่ะ ส่วนใครมีมือถือหยิบขึ้นมาตอนนี้เลยนะคะ เห็น QR code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ไหมคะ สามารถสแกนรูปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือโหลดแอปพลิเคชันได้ฟรีเลยนะคะ หรือว่าใครที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบอกเลยค่ะว่าเพลงเนี่ยช่วยเปลี่ยน moment ของเราได้จริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกรถติดมีความรักหรือแม้กระทั่งอกหักนะคะ เพลงก็ช่วยเปลี่ยน moment ที่น่าเบื่อให้เป็น moment happy ได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า Spotify ค่ะ เขามีเพลงมากกว่า 82 ล้านเพลง เข้าได้กับทุกๆ อารมณ์ของทุกคนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ สแกนแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันได้เลยนะคะ และท้ายรายการค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นผลรางวัลจาก T-POP Weekly Chart กันนะคะสำหรับรางวัล Music of the Week Rookie of the Week แล้วก็รวมถึง Original Soundtrack of the Week ด้วยนะคะ จะเป็นเพลงอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามกันได้ทุกสัปดาห์เลยค่ะ
และกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ และศิลปินจากหลากหลายค่ายครับ ทุกคืนวันเสาร์แบบนี้เวลา3ทุ่มครึ่งกับรายการ T-POP Stage Show
และตอนนี้จะเป็นการประกาศรางวัล